สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูนะครับว่าคุณพ่อจะไปไหน คุณพ่อตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ย อย่างน้อ นะครับ จะไปไหนพ่อเห็นแต่งตัวตั้งแต่เช้าเนี่ย
ฮะ
ไปไหน
ไปส่งกาแฟ
กาแฟ
ใช่ส่งกาแฟส่งโกโก้
ไหนกาแฟ เห็นแต่กล้องอะไรกันเนี่ย
อันนี้ก็เอาไปส่งลูกค้าที่อำเภอหนองแสง
เฮ้ย
อันนี้10กล่อง
กาแฟเหรอ
ใช่10กล่องกาแฟ32กาแฟปี้เป่า
กาแฟ 32
อันนี้เป็นกาแฟปี้เป่านะครับกาแฟปี้เป่า
อ่ะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับผม สินค้าเราใกล้หมดแล้ว มีไม่เยอะ มีแค่นี้ มีแค่นี้นะครับ เพราะว่า เราจะผลิตออกมาเป็นล็อตเป็นล็อตนะครับเราจะไม่สต็อกสินค้าไว้เยอะ
ใช่
เพราะว่า
สดใหม่ทุกครั้งนะคะ
ใช่เพื่อความสดใหม่นะครับ หอมระมุนระไมของกลิ่นไอกาแฟและโกโก้
ใช่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้โกโก้ อันนี้โกโก้อันนี้ก็
โอ้โกโก้หุ่นเพรียว
ไปส่งลูกค้า ซึ่งวันนี้จะไปที่อำเภอหนองแสง แล้วก็อำเภอเมืองอุดร
อ่ะฮะ โอ้ไปอุดรเลย
แล้วก็หมู่บ้านนาข่าด้วยไปส่งลูกค้านะครับ
อือฮึ
แล้วก็ไปหาตัวแทนจำหน่ายของเราดีเจปูเป้สาวบ้านนอกคอกนาด้วยนะครับ ไปติดตามผลงานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อื ม
หลังจากที่เรา ได้ไปทำการเปิดตัวสินค้าที่ศาลหลักเมืองอุดร นะครับ
อือฮึ
และที่สำคัญนะครับ FC ที่อยู่หนองคายอุดรธานีขอนแก่น หรือจังหวัดที่ใกล้เคียงหรือพี่น้องสปป.ลาวนะครับ
อือฮึ
เราสามารถไปซื้อสินค้าได้ที่ไหนรู้ไหมพี่หมอง
อยู่ไหน
อยู่หน้าศาลหลักเมือง
โอ
อุดรธานีนะครับ
้ มีขายอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยวันนี้ก็จะไปเปิดช็อปด้วย
โอ้เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ได้ที่จะไปเปิดร้านด้วยก็จะเตรียมเอาสินค้านี่ไปลงร้านไว้ก่อน
อ่ะฮะ
แล้วก็ค่อยไปจัดร้านอีกทีหนึ่ง
โอ
ในรูปแบบของ
้
หมูป่าคาเฟ่นะครับผม
อืม
พี่หมงจะขายอยู่ที่สกลหรือขายที่นู่นครับ
ขายอยู่นี่ดีกว่า
ขายอยู่นี่เหรอ
ขี้เกียจไปมา
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปหาสาวๆขายให้แล้วกันนะอยู่ทางนู้น
ไปเลย
<laughs> ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาของขึ้นรถนะครับ
อื
<coughs> นี่ก็
ม
เยอะแยะมากมายเลยวันนี้วันหยุดของ พนักงานที่ร้านด้วยนะครับ ก็เลย
ใช่
ไหนที่เราทำเองได้เราก็ทำ ครับอันนี้กาแฟ32นะครับ
32ไปลังนึงเลยเหรอ
32ฮะ
ลังนึงเลย
ลังหนึ่ง
โอ
อันนี้สั่งลังหนึ่ง
้
แล้วก็กาแฟอันนี้โกโก้อีกลังหนึ่ง
อันนี้โกโก้เนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่กรุงเทพ
อืม ดูนะครับ
<coughs> คือของเราส่วนใหญ่แล้ว เหมือนเวลาโพสต์ใน Facebook นะครับ หรือเพจมันเหมือนมีกล่องไม่เยอะ แต่ว่าที่จริงก็คือว่าจำนวนสั่งของลูกค้านะส่วนใหญ่จะสั่
ใช่เยอะมาก
งเป็นโปรนะพี่หมงเนาะ
ใช่
สั่งคนละ10กล่องคนละ5 กล่องใช่
10 กล่องขึ้นไปเลย5 กล่อง6กล่องขึ้นไปเลย
ใช่ นะครับฉะนั้นก็เลยว่า เล็กๆเนี่ยลูกค้าของร้านกาแฟกกอกเนี่ยจะไม่สั่งจะสั่งแบบใหญ่ๆไปเลยนะครับ
ใช่
จัดหนักจัดเต็ม
สั่งซ้ำด้วยนะครับ
ใช่
ไม่ได้สั่งแค่รอบเดียวสั่งซ้ำนะครับ
สั่งซ้ำส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำแต่ตอนนี้ก็
ใช่
มีลูกค้าใหม่เกิดขึ้นหลังจากที่เราไปเปิดตัวที่อุดรธานี
ใช่ครับ ใช
นะครั่บนอกจากสินค้าที่เป็นกาแฟ 32 in 1 นะครับแล้วก็กาแฟดำหรือกาแฟหมูป่า แล้วก็โกโก้หมูป่านะครับหรือที่ตอนนี้กำลังติดฮิต top เลยก็คือกาแฟอะไรกาแฟปี้เป่า
กาแฟซีเป่า
กาแฟปี้เป่าพี่หมงต้องเรียกกาแฟปี้เป่านะ
ปี้เป่า
ปี้เป่าเรียกง่ายๆกาแฟปี้เป่านอกจากนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับร้านจูหมงของเราก็มีขนมขบเคี้ยว
ขนม
ครับขนมขบเคี้ยวนะครับมีข้าวมีกุนเชียงมี
นะคะ
ผลไม้อบกรอบอบแห้งมีทุกอย่างนะครับตอนนี้ร้านก็ยังไม่ได้เปิดมาเน้นเรื่องของ
ใช่ กาแฟ
กาแฟโกโก้นะครับแล้วก็
เพราะว่าแค่กาแฟก็ไม่ไหวแล้ว
ไหวอยู่นะครับเพื่อจูหมงก็ไหวหมดนะครับ
ว้าย รักตายเลยค่ะ
เลือกที่จูหมงไหวหมดเลยนะครับ
นี่แล้วก็จะมาเตรียมของกันนะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวจะเตรียมของขึ้นรถแล้วก็จะไปส่งแล้วนะครับ
เจอกันอยู่ที่อุดรเนาะ
เจอกันที่อุดรเจอกันที่อุดรแต่อย่าเพิ่งบอกเขานะเราจะไปหาใคร
ครับ ใช่
เหลืออะไรเนาะเหลือกาแฟดำใช่ไหม
ถ้างั้น ใช่แล้วกาแฟดำ
กาแฟดำ กาแฟดำหนึ่งลัง
กาแฟดำหนึ่งรางไปเลย
ครับผม
ครับ นี่นะก็จะเป็นกาแฟ โอ้ย กาแฟนะครับ ไหน
นี่ไงกาแฟดำ
มีกาแฟดำ
กาแฟปี้เป่า
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
เบอร์ไหนเนี่ย
เบอร์นี้เลยนี่ กาแฟกกอกนะครับ หรือกาแฟหมูป่า
ใครที่อยู่สกลนครก็
ใช่
ตามพิกัดไหน
หมูป่าคาเฟ่นะครับ
location หมูป่าคาเฟ่
เจอเลยนะครับ
พิมพ์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วย
ใช่
นะครับผม
นี่นะครับสามารถติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
โอเค ลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้ช่องกาแฟกกอกนะครับ สวัสดีครับ
เดินข้างบนเลย